ท่นแพงครับอยากติดแก๊สแต่กังวลเรื่องความปลอดภัยชมข้อมูลต่อไปนี้บางทีอาจจะทําให้ท่านหายกลัวครับอุปกรณ์แก๊สที่ได้มาตรฐานสูงสุดนั้นต้องมีระบบความปลอดภัย Active Safety และ p s s s v e s a f e t y นะครับ Active Safety ก็คือระบบการป้องกันก่อนการเกิดเหตุครับยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่สายไฟนั้นเกิดชํารุดขาดหรือว่ารัดวงจรรวมถึงข้อแก๊สนั้นหลุดออกนะครับระบบนี้จะทำการตัดแก๊สท,ทันทีเพื่อความปลอดภัยครับ p a s s i v e Safety ก็คือระบบการป้องกันขณะที่เกิดอุบัติเหตุครับยกตัวอย่างเช่นการเกิดรถชนนะครับจา,ากว่าระบบนั้นเกิดท่อแกส๊สแตกหักหรือว่าฉีกขาดนะครับระบบจะทำการตัดแก๊สทันทีเพื่อป้องกันการเกิดเพลิงไหม้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับส่วนในคราวหน้าครับเราจะมาติดตามการสาธิตระบบความปลอดภัยนี้กันดูนะครับสนับสนุนโดย Energy Reform